สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิปเอ่อ Situationship นะคะ อี พี ที่ หกสิบเจ็ด นะคะ เอ่อ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ ด้วยความที่ตาเค้กมันเป็นแบคทีเรียนะคะ ที่ปิดตาไปรอบนั้น ที่จริงเป็นสองข้าง แต่ว่าข้างขวามันดีขึ้นแล้วก็ปิดไว้ข้างเดียวนะคะ ถ้าเปิดคุณจะตกใจนะคะ มันไม่ใช่ตาบวมนะ แต่ว่าผิวตาค่ะ มันเป็นเกล็ดๆอะไรอย่างเงี้ย อืม มันลอก ยิ่งกว่าลอกอีก <laughs> ช่างมัน เอ่อ ก็คือก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกัน หมายถึงว่าตามปกติของเราเนี่ยค่ะ เค้กขอแจ้งข่าวนิดนึง ก็จะมีเรื่องของ เอ่อ ระบบสมาชิกนะคะ ที่เค้กยกเลิกไป เค้กยกเลิกไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่แบบเดียวคือ เอ่อ High Soul สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นระบบที่สมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไร ก็มีพูดคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าเค้กอยากดูดวงให้ฟรีๆเค้กก็ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ เอ่อ แล้วก็จะมีเรื่องของการเปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ เค้กรับเปิดไพ่ส่วนตัวอยู่ แต่ว่า อ่า มันต้องจองคิวล่วงหน้า แล้วก็สำหรับเดือนพฤษภาเนี่ยเต็มแล้วนะคะ มิถุนาเค้กยังไม่ได้เปิดรับนะคะ แล้วก็ยังไม่มีแผนด้วย เพราะว่ามันเป็นเดือนเกิดเค้ก เค้กก็จะ เค้กอยากว่างในเดือนเกิดเค้กซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเค้กจะใช้เวลาไปกับตัวเอง ทบทวนว่าผ่านอะไรมาบ้าง ปีหนึ่งที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ส่วนใหญ่มิถุนาเค้กจะทำให้ตัวเองว่างมากที่สุดอะไรเงี้ย เอ่อ แล้วก็อะไรอีก อืม ในช่วงปลายเมษาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สามสิบ สามสิบ เนี่ย คนที่จองคิวไว้ล่วงหน้าเนี่ย คือมันมีข้อผิดพลาด ในการจัดเรียงคิวนิดนึง ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่ อ่า ด้วยแอปพลิเคชันที่เค้กใช้ด้วย แล้วก็ตัวของเค้กเองด้วยนะคะ ที่ อาจจะหลุดบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็ทั้งสองอย่างรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ถ้าใครไม่สะดวกรอนะคะ ทักมาได้เลย เค้กยินดีคืนเงินให้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อย่าคิดมาก เพราะว่า คือบางทีเค้ก เค้กตอบสั้นตอบเร็ว เพราะว่าเค้กต้องการทำทุกอย่างให้มัน short sharp นะคะ แล้วก็จบไวๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า บางที คือถ้ามีเวลาเค้กก็จะคุยเล่นด้วย แต่ถ้าบางทีมัน มันกระชั้นชิดอะ เค้กก็ต้องประหยัดเวลาเพื่อที่เค้กต้องนอนอะไรเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ จะมีอะไรอีก หมดแล้วมั้ง อ๋อ มีไพ่ใหม่มาเยอะมาก แต่ว่ายังไม่ได้แกะ เป็นกล่องแบบกล่องอย่างนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะอีกกล่องนึงวางอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็แกะมาบ้างแล้ว สี่ห้า สำรับ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อ๋อ แล้วก็จะมีเรื่องของการอยากดูไพ่ อยากดูหน้าไพ่ อยากเห็นว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือต้องบอกก่อนว่าเวลาเราทำคลิปนี้ใช่ไหม คนที่มันจะมีสองแบบ มันจะมีคนที่เขาดูไพ่แบบต้องเปิดไพ่อ่านไพ่เพื่อสื่อสารให้รู้กับ คนที่ดูแบบ ดูแบบที่เขารู้อยู่แล้ว แล้วเขาใช้ไพ่เป็นแค่สื่อกลางเฉยๆ ให้มันดูมีอะไรเวลาเราทำคลิป ให้มันดูสนุกขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ก็เค้กเค้กจะอยู่ในฝั่งอันหลังมากๆกว่า เพราะว่า อธิบายไม่ถูก skip เลยได้ไหมเราเราไม่พูดแล้วได้ไหมโอเคเนาะแต่เค้กก็จะพยายามให้เห็นหน้าไพ่เยอะๆเค้กรู้ว่าบางทีมันมันสวยอะไรเงี้ยหลายๆคนก็อยากเห็นนะคะ ก็ ก็เดี๋ยวเราก็นั่นแหละ ไปเรื่อยๆแล้วก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อะไรที่มันดีแล้วก็พยายามทำแต่อะไรที่มันยังทำไม่ได้ เราก็ไม่สามารถมานั่งอธิบายได้ตลอดเสมอๆอะไรเงี้ยค่ะ มันมีอีกหลายๆเหตุผลอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเค้กไปเริ่มอ่านไพ่เลยดีกว่านะคะ situationship นะคะ เป็นเรื่องราวของ ใครก็ไม่รู้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่ อาจจะเกิดขึ้นไปแล้ว หรือว่ากำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือเป็นเรื่องของอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งมันอาจจะตรงกับเรื่องของคุณ ของคนรู้จักคุณ เรื่องของเค้ก เรื่องของใครก็ได้นะคะ เป็น situation หรือว่าเป็นสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆคนสงสัยว่าทำไมถึงจับแต่เรื่องของความรักไม่จับเรื่องของการงานการเงินนั่นนี่ เค้กรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นการงานการเงินการประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันแล้ว มันเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินหรือเรื่องของทาง มันเป็นเรื่องเรื่องภายนอกที่ทุกคนสามารถคิดพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าฉันจะเลือกอะไรซ้ายขวา แต่ไอเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณไม่สาบางครั้งคุณไม่สามารถเอาเหตุผลมา มาใช้กับความรักได้ เหมือนแบบดีให้ตายแค่ไหนเขาก็ไม่รัก คือเขาก็ไม่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันคิดว่าเรื่องเนี้ยมันมันเป็นเรื่องของ emotional มันซับซ้อนกว่า แล้วมันมีความ น่าค้นหาแล้วก็น่าสนใจมากกว่า แต่มันไม่ใช่ มันไม่ได้หมายความว่าเค้กไม่สามารถอ่านไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน อะไรอย่างเงี้ยได้ มันก็อ่านได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันเหมือนกับ มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเหตุเป็นผลน่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอะค่ะ ต่อให้เค้กทายว่าคุณจะรวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณนอนอยู่เฉยๆไม่ทำมาหากิน ไม่แม้แต่กระทั่งซื้อหวยอย่างเงี้ย จะรวยไหมอะ ก็ไม่รวยเนาะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน อืม นั่นแหละ ประมาณนั้นนะ เค้กก็เลยอยากจะดูดวงหรือว่าอยากจะจับ ประเด็นเรื่องของอะไรที่มัน จับต้องไม่ได้ คือมัน มันน่าสนใจสำหรับเค้กอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มันเป็นความซับซ้อนของจิตใจคนอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ มัน มันเลยดู มันเลยดู น่าสนใจ อืม แล้วก็เค้กมองว่า เอิ่ม เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย บางทีพอมัน มันใช้เหตุผลไม่ได้อะ มัน จะพูดว่าไงดีอ่ะ มัน มันไม่น่าเบื่อ มันไม่น่าเบื่อเพราะว่า มัน มัน มันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ เออ ประมาณนั้นนะคะ เค้กก็เลย เค้กก็เลย เค้กก็เลยค่อนข้างชอบ แล้วก็จับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะ เวลาทำไพ่ทำคลิปอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องของความต้องการของคนอะไรเงี้ยค่ะ อืม โอเค เราแพร่มาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลย ไพ่วันนี้เค้กจะใช้ New Era New Era Elements Tarot นะคะ เจเด้ นี่นะคะ ด้านหลัง โอ้โห นี่ไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ในด้านหลังนะคะ ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะคะ เข็มฉีดยา ยังไม่ได้ใช้เลย Failure อืม สำหรับนี้เขาใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ Explore Illusion ถ้า ถ้าเป็นเกี่ยวกับ Illusion เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของถ้วย ไพ่ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เค้กต้องสับไพ่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่รวมกัน เพราะเค้กอ่านไพ่กลับหัวด้วย ไพ่ที่ดีจะต้องกรีดได้แล้วก็ไม่งอ อืม โอ้โห มันไม่งอจริงๆด้วยนะคะ มันไม่งอนะคะ <laughs> วันนี้เราจะเล่าเรื่องของใครอะไรยังไง เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่า แค่ตัดไพ่ออกมาครึ่งนึงนะคะ แล้วก็อ่านเหมือนเดิม เริ่มเลยนะคะ เอ่อ เขาไม่ทำ ไม่ทำงานในความสัมพันธ์นี้เลยอะ เขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์นี้เลย แล้วเขาก็ เขาเหมือนนิ่งๆเฉยๆ ในขณะที่ตัวคุณก็คือ คุณ คุณ เขานิ่งจนคุณรู้สึกอะว่า เออ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบ ไม่ได้คิดอะไรกับคุณหรือเปล่า อืม จนคุณรู้สึกว่า อันเนี้ยมันเป็น one sided love หรือเปล่า เป็นแบบ คุณ คุณชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วตัว <chuckles> ตัวเขาเองอะ เขารู้ว่าคุณชอบเขานะ ชอบแบบชอบมากด้วย ชอบมาก ชอบมาสักพักใหญ่ๆแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เขาพยายามที่จะไม่ให้ความหวังคุณ พยายามที่จะไม่ให้ความหวังคุณ เพราะว่า เขาเหมือน เคยรู้มาก่อนว่าคุณเคยเจ็บ เคยถูกทำร้าย เคยต้องใช้เวลาพักใหญ่ๆในการฮีลตัวเองจากอาการเจ็บปวด หรือว่าความเสียใจจากเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยไม่อยากจะทำร้ายคุณด้วยการให้ความหวัง เอาจริงๆบางครั้งถ้าสมมุติคุณคุยกับเขา เขาอาจจะถามคำตอบคำ หรือถ้าคุณส่งข้อความไป เขาอาจจะ เปิดอ่านเฉยๆไม่ตอบ อะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ ก็คือ ไม่ให้ความหวังเลย เขา <laughs> คุณ คุณชอบเขาแบบที่ คุณ คุณไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ด้วยอะ ต่อให้คุณผิดหวังกี่ครั้ง ต่อกี่ครั้ง คุณก็ยังอยากที่จะพยายามคุยกับเขา ทักไปหาก่อน ชวนไปนั่นไปนี่ ชวนไปกินข้าว ในขณะที่เขาก็แบบ เออ โทษทีไม่ว่าง อ้าวเหรอ ทักมาเหรอ ไม่เห็น เห็นข้อความเลย อ้าว เพิ่งเห็นข้อความมา โทษทีนะ ตอบช้า เขา เขา โอ้โห เขา ไม่ให้ความหวัง เขารักษาระยะห่าง เขา เขาชัดเจนมาก เขาค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยค่ะว่า เขาค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยว่ากับคุณน่ะ เขาให้ได้แค่ไหนในสถานะอะไร เพราะว่าเขาอะ จริงๆนะ คือ อื้อหือ เขาชัด ชัดเจนมากนะคะ แล้ว แล้วต่อ ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนอะ มันก็ละลาย ละลายกำแพงที่เขาสร้างขึ้นมา ระหว่างคุณกับเขาอะไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ คุณไม่ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดี แต่เขาอะไม่ได้ชอบ คุณ คุณไม่ได้ ไม่ใช่ type เขา ไม่ได้ ไม่ตรงสเปคเขาค่ะ แล้วเขา เขาก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่เขาจะต้องมาให้ความหวังคุณหรือว่าคุยเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกอะเหมือนเขาเคยรู้มาว่าคุณเองก็เคยเจ็บ จากใครในอดีต แล้วเวลาที่คุณรักใคร เวลาที่คุณจะ พัฒนาความสัมพันธ์ หรืออยากจะมีแฟนสักคนหนึ่งเนี่ยค่ะ คุณค่อนข้างที่จะชัดเจน ถ้าคุยกับใครแล้วคุณก็อยากที่จะแบบมีสถานะ ไม่ได้อยากอยู่ในสถานะคนคุยอะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ถ้าจะคบก็คบสิ ไม่คบก็ไม่คบ อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ด้วยความที่คุณเป็นคุณ อ่า คุณเป็นคนชัดเจน แล้วคุณก็รุกเขาก่อนด้วยเสียส่วนใหญ่ รุกในที่นี้คือทักไปก่อน ชวนเปิดเผยความรู้สึกก่อน อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะ รู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วเขาเองก็รู้ด้วยว่าตัวเขาต้องการอะไร แล้วคุณไม่ใช่ type เขา เขาก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธ แต่เขาไม่ได้ นี่ไง จริงๆด้วย เขาไม่ได้ปฏิเสธตรงๆแบบที่ว่าไม่รักษาน้ำใจอะล่ะ เขาเป็นคนที่เขาใจดี แล้วเขาก็แคร์ด้วย แคร์ในที่นี้คือไม่ได้แคร์คุณเป็นพิเศษนะคะ แต่หมายถึงว่าเขาแคร์คนรอบๆตัวเขา แคร์คนที่เขารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาไม่ได้อยากจะทำร้ายจิตใจใครให้เสียใจอะ โดยเฉพาะคนที่ อะ อย่างคุณ คุณมาชอบเขาอะ แสดงว่าคุณก็ต้องคิดต่อเขาในทางที่ดี รู้สึกดีกับเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คุณเอาความรู้สึกดีๆมามอบให้กับเขาอะ ทำไมเขาต้องทำร้ายคุณ ประมาณเนี้ยค่ะ อืม คือ เออ คุณพยายามมาก คุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวจริงๆ คือแมงมุมตัวเนี้ยพยายามที่จะสร้างใยขึ้นมา สร้างเยื่อใยอะค่ะ แต่ว่าอีกคนนึงเขา เขาไม่สามารถอะ เนี่ย คุณ นี่เค้กไปเห็นเพลงหนึ่ง ยังไม่ได้ฟังนะ แต่เห็นชื่อเพลง คุณยังไม่ได้คบกันน่ะ คุณจะใช้คำว่าอกหักไม่ได้ เอ่อ หมายถึงว่าคุณยังไม่ได้คบกัน คุณจะใช้คำว่าคุณอกหักจากเขาอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย ไม่ได้ คุณ คุณเหมือนคุณพยายามเอง แล้วก็เจ็บเอง แล้วก็ฮีลเอง แล้วก็เริ่มใหม่เองอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวเขาก็คือ เขาชิลๆนะ เขาไม่บล็อกคุณไม่อะไรนะ เขาก็ไปเรื่อยๆ เขาชิลๆ เพราะว่าเมื่อกี้มีคิงคัพเนาะ คุณจะชอบเขาแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าวันหนึ่งคุณได้รู้อะไรบางอย่างว่าเขามีคนที่เขารักเขาชอบอยู่แล้ว หรือเขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขาแบบชัดเจนเปิดเผยอะไรเงี้ยค่ะออกมา คุณถึงจะแบบ เออ ไม่เป็นไร คุณ คุณ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็น ไม่เป็นไร อ่ะ กัดฟัน คุณ คุณก็จะไม่ได้หยุดรักเขาซะทีเดียว แต่คุณจะรักเขาจากที่ไกลๆ คุณพยายามจาก จากแค่แอบชอบ แล้วไอ้ความพยายามของคุณมันทำให้คุณรักเขาอะ แล้ว แล้วพอมันรักเนาะ มันก็ผูกพันใจคุณผูกพันกับเขาแม้เขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม คุณจะอยากรักเขาจากที่ไกลๆ แล้วก็ ใช่มันเจ็บ Ten of Swords อะค่ะ ใบเมื่อกี้ที่เป็นน้ำแล้วก็เป็นหินน่ะ มันเจ็บ แต่ว่า คุณ คุณ คุณค่อนข้างเข้าใจนะ คุณค่อนข้างเข้าใจเขา เพราะว่าคุณ อืม เค้กมองว่าคุณ คุณกับเขาอะค่ะ ในอดีตอาจจะเคยเป็นคนในครอบครัวกันมาก่อน อดีตหมายถึง เราพูดแบบงมงายนะ อดีตชาติที่แล้วอะ แล้ว แล้ว เอิ่ม เขารู้สึกว่าการที่เขากับคุณได้เจอกันอะ มันก็เป็นพรหมลิขิตอย่างหนึ่งแหละ คุณเป็นคนที่ดีนะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ดี แล้วเขาก็ขอบคุณคุณด้วยที่ ที่ ที่คุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่ว่าการที่ไม่ได้คบหากันเป็นคนรัก มันยืดยาวกว่า ในวันที่เขาบอกเลิกแฟนด้วยเหตุผล สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อ คุณกับเขาก็ยังไม่ได้เลิกลากัน แล้วก็ยังคุยกันได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันความสัมพันธ์มันยืนยาวกว่า สิ่งที่เขาคิดกับคุณน่ะ มันคือการ คุณให้ความรักและความหวังดีกับเขาก่อน เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากจะเลิกลากับคุณ แล้วก็เขายินดีที่จะมีคุณในชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่ว่าสถานะของเขากับคนรักเขามันจะเป็นยังไง หรือคุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือโอเค แต่ว่าเขาแฮปปี้แบบนี้ที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต ใน ใน ในวงจรชีวิตอะค่ะ ที่ไม่ใช่ในฐานะคนรัก คนคนนี้ไม่ได้เจ้าชู้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเขามีแฟนแล้วเขาจะไม่ยอมให้คุณคุยด้วย หรือถ้าเขาจะอ่านแชทคุณแบบไม่ตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แปลก เขา เขาจะไม่ทำอะไรลับหลังคนรักของเขา แล้วเขาไม่ใช่พวกที่แบบ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วคิดถึงผลของการกระทำของตัวเองเสมอ หรือจะบอกว่าเขาเป็นคนเชื่อเรื่องเวรกรรมก็ได้ เรื่องคาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คาม่าคามิ อืมวันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คุณจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่รับรักคุณ ทำไมเขาถึงอยู่เป็นพี่ที่แสนดี เป็นเพื่อนที่แสนดีแบบนี้ วันหนึ่งคุณจะเข้าใจ วันหนึ่งคุณจะเข้าใจจริงๆนะคะ แฮงแมนกลับหัว วันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าทำไม เขาเองอะ แฮปปี้นะ ที่มีคุณแบบเนี้ย แล้วไม่ต้องพัฒนาความสัมพันธ์อะไรไปมากกว่านี้ เพราะว่ามัน มัน พอมันไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ มันไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไร มันไม่ต้องปรับตัว ไม่ต้อง เราไม่ต้องเข้ากันได้อะ แต่เราแค่มีกันและกันอยู่ในชีวิต ฉันรู้จักเธอ เธอรู้จักฉัน เราสนิทกัน แต่มันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในฐานะคนรักอะ คือจะพูดว่ายังไงดี คนรักกับเพื่อนนะคะ เอาจริงๆมันต่างกันแค่เรื่องของ intimacy เอ่อ ถ้าคุณคิดต่อกันแค่เพื่อนอะนะ เพื่อนจริงๆอะนะ คุณจะไม่สามารถมีอะไรกันได้ ไม่สามารถมีเซ็กซ์ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มัน อันนี้คิดแค่เพื่อนจริงๆนะ ลอง ลอง ลองนึกดูว่ามัน มัน แต่เค้กก็ไม่อยากจะฟันธงว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่า อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณคิด คิด ถ้าคุณเป็นหนึ่งใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ ที่เป็นแบบว่า ถ้าเราคิดกับใครแค่เพื่อน เราจะมีอะไรกันกับเขาไม่ได้ มัน นั่นเนี่ยค่ะ คือข้อแตกต่างระหว่างคนนี้คือเพื่อนสนิทนะ คนนี้คือแฟน ประมาณเนี้ย ซึ่งเขาเองอ่ะ ก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่เขาสนิทด้วย คนหนึ่ง แต่เขาไม่อยากให้คุณก้าวข้ามเส้นที่แบบเป็นเพื่อนกันน่ะ มา วันหนึ่งคุณจะเข้าใจ ว่าคุณไม่เหมาะกับเขาในฐานะคนรัก และเขาเองก็ไม่เหมาะกับคุณในฐานะคนรัก เขามีคู่ของเขานะคะ มีคู่ของเขาจริงๆแบบที่ต้องคู่กันเลยอะ ของเขา เขามี ในขณะที่ตัวคุณเอง คุณจะต้องเจอกับความผิดหวังแบบนี้อีก เท่าที่เค้กดูมา หลังจากคนนี้คุณจะผิดหวังอีกหนึ่งครั้ง แล้วคุณจะเรียนรู้ที่จะไม่เจ็บจนเกินไปกับความรัก แล้วหลังจาก คือไพ่มันหมดแล้วเนาะ แล้วหลังจากเนี้ย เค้กรู้สึกว่า คุณจะได้เจอคนของคุณ หลังจากทำใจจากคนนี้ได้แล้ว อย่างที่เค้กเน้นๆเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่ได้คบกับคนนี้ คุณ คุณจะเข้าใจเองอะในวันที่คุณเจอคนของคุณ แล้วคุณ แล้วคุณกับเขาก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองในวันที่คุณเจอคนของคุณจริงๆ ที่คล้ายๆกับคนนี้แต่ไม่ใช่คนนี้ เค้กว่าส่วนใหญ่เขาจะมีธาตุลมอยู่ใน อยู่ในชาติเกิดเขา ถ้าชีวิตคุณตอนนี้มันไม่ใช่ตอนนี้สิ ถ้า ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วมันตรงกับเรื่องของคุณอะไรเงี้ยค่ะ ธาตุลมก็จะมีอะไรเมถุนตุลกุมอะไรเงี้ยเนาะ ใน ในอีกคนนึงนะ ที่ไม่ใช่คนคนนี้นะ แต่เป็นอีกคนนึงที่เขาจะคู่กับคุณนะคะ โอเค จบหมดเรื่องเล่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ